กดแชมป์ไปอีกแล้วนะครับสำหรับทีมงานของช่างเซ๊ะมกรุงเทพ มานะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมรถแข่งในทีมงานของช่างเซ๊ะมกรุงเทพที่มาแข่งในงาน NGO สนาม CWR จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ รถแข่งที่เตรียมมาวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับ จะเป็นรุ่นเวฟสูบนอน Open นะครับ แล้วก็รุ่น superopen 2+4 นะครับ มาดูกันว่าวันนี้ทีมงานของช่างเซ๊ะมกรุงเทพที่เตรียมตัวมาเป็นเดือนเนี่ย จะสร้างผลงานสร้างสถิติใหม่ได้ไหมแล้วจะกดเวลาสนามนี้ไปเท่าไหร่แล้วจะสามารถคว้าแชมป์ในรายการนี้ได้หรือไม่ สำหรับตัวขี่ก็ยังคงเป็นพี่แบงค์บุญห่อธงชัยรักขุมแก้วของเราเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในทีมงานของช่างเซ๊ะมกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นวงล้อเอสตอง ท่อสูตรหนูลำลูกกาโชค OKD ซุปเปอร์นกพร้าวปากเกร็ดนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์อื่นๆอีกมากมาย เวลาของสนามนี้ที่ทีมงานของช่างเซจะทำได้จะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วจะเป็นสถิติใหม่หรือเปล่า ยังไงรอติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ แต่ที่แน่ๆคือรับประกันความแรงแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมช่างเซมองเทพนะ วันนี้เราก็
รักใครชอบใครก็เชียร์
มาแข่ง 2 รุ่นก็ตอนนี้กำลังจะแข่งรุ่น 2+4 นะครับ
มันแน่นอนความเห็นไม่ตรงกันก็ใส่กันไป
อันนี้ก็จะเป็นเวฟ
ยับยับเลยฮะ
open หลักเดิมนะ มาทำการแข่งร่วมกับ
ที่นนทบุรีครับทีมฟุตซอลเดินสายระดับประเทศครับครับ
open 2+4
แต่ที่นี่
เดี๋ยวผลจะเป็นยังไง
มี
เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ
รถแข่ง 500 เมตรระดับประเทศที่เครื่อง open ของบรรบูรณ์
โอ้โห กำลังเป็นกระแสดราม่าบกต่อครึ่งลูกรองครับ
อยากจะให้ดูจากป้องกันปูนซึ่งดูบอลมาทั้งหมด10 กว่าวัน
ครับ
10 กว่าปี 10 กว่าวันรายการนี้แข่งเฉพาะรายการนี้นะครับ ดูแล้วเนี่ยอัตราต่อรอง นะครับคู่นี้ ใครขี่ เสือหวังต่อครับบอกเลย จริงครับ ก็ต้องบอกนะว่าใครที่ติดตาม ไลฟ์สดการแข่งขันฟุตบอลอาร์ทีวีซูเปอร์คัพครับ 2024 ครับเชื่อว่าในสนามรายการนี้ นะครับก็จะเห็นแล้วว่าเด็ก เหมือนจะมี
รันที่สองนะ เอาละครับท่านผู้ชมครับขอมาขณะนี้ นักรบนะไอ้รูปหล่ออยู่กรุงเทพ ทอสูตรหนูลำลูกกา ที่แบงค์บุญ พรจะวิ่งลานที่2ครับ ธงชัยรักขุนแก้ว มาลุ้นกันว่ามาเชียร์กันว่าเวฟจะรันเวลาทันหรือไม่ พร้อมแล้ว ลมแรงไว้ฮะ 6.017ครับยังไม่ลงครับโอ้โห จบจากเรื่องนี้ได้ไป400นะครับ ขอบคุณด้วยครับท็อปสูตร GP ครับฟูไทเทเนียมครับท็อปสูตรตัวใหม่ซันเลดครับแล้วก็แม็กฟอร์ GP ครับ ยามาฮ่าแกรนฟินาโดสมัครได้เลยครับ 80,000 บาทจากเอ็มเทคครับ แล้วก็ ครับวันนี้ ยามาฮ่าเอ็มแม็กครับ10เสียงประเทศไทยครับได้แน่นอนวันนี้ครับไปเอ็มเทคครับ
ยังเหลืออีกรุ่นหนึ่งนะ201ยังเหลืออยู่นะครับพี่ป๊อป
เอาละครับลายสุดท้ายคันนี้ ช่างเซฟของเทพ 6.084ครับมา ยังไม่ลง 5 ครับ
6.084 ครับ
โอ้นี่มันวันรวมอะไรเนี่ยนสนเขาขุงก็มาณโกท่ามกาก็มาณชาตินครชัยศรีก็มาณนุ่นประเทศไทยก็มาสวัสดีนะครับณชาติครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับจับตาดูคันนี้รับเวลา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เร็วและแรงแน่นอนครับสำหรับรันเน่และคันเน่ ข่าวเขาว่าอย่างนั้น บางเซมอกรุงเทพครับ ธงชัยรักถุงแก้ว ดูด้านนี้ครับ เอาแล้วเบียร์ทุกเกียร์เวลา
มา
5.982ครับอันดับหนึ่งเลยฮะ
โอ้
โอ้โห
6 ฟุต 1.3
5 มาดูด้านนี้ครับ บางเซ มอกรุงเทพ อีกคันหนึ่งอันดับหนึ่งไปแล้ว คันนี้รู้สึกว่ารันแรกน่าจะมีปัญหา รันที่สองครับเชิญครับ
6.004
อันดับสองเลยแบบนี้ บางเซบอลกรุงเทพครับ
สวัสดีครับ ขอ ลองอีกสักรอบนะครับ live streaming สัญญาณค่อนข้างแย่นะครับ มาเจอบางเซบางกอกยูนิเวอร์ซิตี้นะครับ โดยแบงค์บุญห่อธงชัยรักขุนแก้ว ที่สนาม WCR นะครับ Kanjanaburi ขอบคุณอธิการบัวแก้วนะครับ บอกว่าให้เราไลฟ์ ใช้ระบบ
มาดูเรื่องนี้ครับ น่าจะเป็นรันสุดท้ายหรือเปล่า ธงชัยรักแก้วครับ 5.379เวลาไปใช่ครับปั๊บ 5.991 ฮะ
5.991 นะครับ
กี่คันนี้คันไหนเนี่ย เซมกรุงเทพครับธงชัยรักคงแก้วครับ 5.958
5.958
5.9